นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมกราบบูชาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนและด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยจงเปิดทางเงินทองให้ไหลมาดังสายน้ำเทวา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พระแม่ลักษมีเทวีแห่งโชคลาภพระแม่ธรณีผู้ให้ชีวิตที่มั่นคง พระแม่โพธิ์ศพผู้เลี้ยงชีวิตและกายาพระแม่คงคาผู้ให้ทรัพย์ไหลมาไม่ขาดสายพระพรหมผู้มีพระเมตตาพระอินทร์ผู้ดลบันดาลลาภอำนาจขุนคลังมหาลาภท่านท้าวเวสสุวรรณมหาสมบัติโปรดเมตตาเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งโชคลาภให้หลั่งไหลมาดังสายน้ำให้ธุรกิจการงานการค้าขายงานที่ทำงานที่หวัง ให้มีลูกค้าหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางได้ซื้อคอร์ส ได้ร้อยคอร์สพันคอร์สหมื่นคอร์สแสนคอร์ส ข้าราชการยศตำแหน่งการเงินให้สำเร็จดังใจ นะโมพุทธายะนะชาริติเรียกเงินจากทิศเหนือเรียกทองจากทิศใต้เรียกลาภจากทิศตะวันออกเรียกโชคจากทิศตะวันตก มะอะอุทวีราภาเงินมามิหายทองมามิคลายนะมะพะทะราภวันตังพะวันตุเม ทรัพย์สินเงินทองมหาศาลของข้าพเจ้าที่มีอยู่ในโลกนี้ ขอให้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นจงหลั่งไหลมาเต็มกระเป๋า หลั่งไหลมาเต็มบัญชีรายรับทะยานขึ้นเรื่อยๆดุจสายฟ้าอิติปิโสภควานะชาริติ อะระหังพุทโธเมตตามหานิยมคนทั้งหลายหลงไหลเอ็นดูรักใคร่ช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายคล่อง ลูกค้าแน่นร้านซื้อซ้ำไม่หนีไปไหน เงินสดเงินโอนไหลมาเต็มบัญชีนักกโรโหติราพัง นะมะพะทะพลังแห่งโชคลาภบุญเก่าหนุนเสริมบุญใหม่เร่งผลทวีคูณพลังแห่งจักรวาลส่งทรัพย์มาสู่ตัวข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชรคุณเกตแก้วพระอรัญในฉับพลัน ยะสาสาราภามหาเศรษฐีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชรคุณเกตแก้วพระอรัญเงินไม่ขาดมือโชคไม่ขาดสายมีแต่กำไรไม่มีขาดทุน มีแต่คนเมตตาขอให้ทรัพย์ไหลมาโดยง่ายดาย แม้ไม่ไขว่คว้าก็ให้มีเข้ามาเอง ขอพระแม่ธรณีที่ได้เป็นสักขีพยานด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชรและคุณ เกตแก้วพระอรัญที่ได้เคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติอันมีทานศีลสมาธิปัญญาและบารมีสิบที่ได้ดูแลวัดวาพระศาสนา ดูแลบิดามารดาครูบาอาจารย์ อยู่ใต้ร่มพระบารมีพระโพธิญาณได้โปรดจงมาดลบันดาลจงมารวมพลังกลั่นเป็นทรัพย์กลั่นเป็นโชค ให้ไหลเข้ามาเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นรถยนต์ เป็นโฉนดเป็นหุ้นเป็นทองคำเป็นกำไร เป็นธุรกิจที่มั่นคงมีรายได้แบบ Passive Income ไม่รู้จบ ขอให้เสน่ห์แห่งข้าเปล่งปลั่งดังจันทร์ขอให้ดวงจิตของข้าดังแม่เหล็กดึงดูดความมั่งมี คำพูดของข้าดังมนต์สะกดจิตใจผู้ฟัง ขอให้ทุกคำเจรจาคือเงินตราที่หลั่งไหลมาข้าขอใช้พลังแห่งบทสวดนี้อธิษฐานให้ทรัพย์ไหลมาเทมา ขอให้ความยากจนจงสิ้นสุดขอให้ความมั่งคั่งจงประจักษ์ขอให้หนี้สินหมดสิ้น ขอให้ทรัพย์สินเพิ่มพูนขอให้จิตใจสงบมีเงินไหลเข้าตลอดเวลา ขอให้ชื่อของข้าติดบัญชีมหาเศรษฐีขอให้ชื่อของข้ามีในสัญญากำไรมากมาย ขอให้ทุกประตูที่เคยปิดจงเปิดกว้างขอให้โชคลาภใหญ่ลาภโต ความสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัวจงปรากฏแก่ข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร และคุณเกตแก้วพระอรัญพร้อมทั้งครอบครัวอำนาจแห่งฟ้าดิน เทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นพระแม่ธรณี สิบสี่ชั้นนครบาดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาลโปรดจงขับไล่พลังร้ายพลังจนขอให้นำแต่พลังดี เงินดีโชคดีคนดีมาสู่ตัวของข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร ขุนเกตแก้วพระอรัญนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากกรรมใดที่เคยกั้นทรัพย์ขอให้กรรมนั้นจงจางหายหากวิบากกรรมใดที่เคยกั้นลาภขอให้ละลายโดยแสงแห่งบทสวดนี้ ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการโดยเร็วพลันด้วยเถินด้วยเถินด้วยเถิน อิติมหาราพังอนุสราสัพพโภคังปูชิตังมาสู่ข้า มะอะอุร้อมเงินเข้าบัญชีโภคาราพานโมรวยโดยไม่รู้ตัว พุทธธรรมสังฆดึงดูดทรัพย์จากฟ้าอรหังสุขโตเมตตาคุ้มครอง ปิโยเทวมนุสานังมหาเมตตามหาเศรษฐีโย โหนตุเมราภาภวันตุเมทุกวันทุกเวลานะชาริติ เสริมดวงให้มั่นคงโอมวราภางามพร้อม ขอทรัพย์รังไหลมาจากทุกทิศทุกทางนักกระบัดนี้เถิน ขอพลังแห่งราบอันยอดเยี่ยมที่สุดดึงดูดทรัพย์ที่ควรได้ให้มาสู่ตัวของข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร คุณเกตแก้วณอรัญ พระอรัญทันที ขอให้เงินทองล้อมรวมเข้าบัญชีให้โชคลาภไหลมาแบบ ไม่รู้ตัว ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายณเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดู นะโมพุทธายะเปิดการงานเปิดการเงินเปิดโชคลาภเปิดดวงดีดวงมหาเศรษฐีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ